ไฟอะไรอย่างเนี้ยครับ ท่านก็บอกฮู้ <laughs> แล้วอันนี้มะนาวมะนาวสายพันธุ์ใหม่นะครับอันนี้ครับ
บ่ใช่
อีกหนึ่งการเดินทางมาน่านที่ผมอยากจะนำเสนอเปิดๆครับบัจใจแค่เรื่องราวของวัดวาอารามอากาศที่เย็นสบาย ผลไม้ในน่านหลายๆคนอาจจะนึกถึงส้มสีทองเมืองน่านวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักเงาะตุ่งจ้าง อีกหนึ่งเงาะตีเติบโตในอ้อมกอดของภูเขา อากาศตีเย็นสบาย มีลำธารขนาบข้าง ต้นไม้เขียวขจีแล้วตีสำคัญทุกคน บริบทพื้นที่สะอาดสะอาดและเหมาะทำเป็นการท่องเที่ยวมากๆเลยครับ วันนี้ผมเองกับสหกรณ์การเกษตรอำเภอรุ่งจ้าง มาส่งเสริมแล้วก็ช่วยสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรกร โดยเฉพาะในเรื่องของเงาะครับ ในเรื่องของการทำให้ทุกคนได้ฮู้จักว่าต่อไปเนี่ย การเดินทางมาแอ่วน่าน มาชิมเงาะในช่วงฤดูฝน ตีหวาน ตีหอม และตีสำคัญมันกรอบมากๆครับ อีกหนึ่งผลผลิตของพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนเกษตรกรอำเภอรุ่งจ้าง โดยการสนับสนุนผลักดันของสหกรณ์จังหวัดน่านครับ เดี๋ยวไปติดตามกันว่า เงาะตุ่งจ้าง ติดเติบโตในท่ามกลางเงาะขุนเขา รอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ จะหอม จะหวาน จะกรอบขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันทุกคน
Sungguh ketampanan ini benar-benar menyiksaku. Makin lama makin banyak yang tergila-gila padaku. Tapi hatiku sudah terlanjur tertunduk di hadapanmu. Jangan sia-siakan ketampanan yang hakiki ini.
เงาะทุ่งช้างเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอยู่แล้วในนามของเงาะแห่งขุนเขา
ครับ ว้าว
ครับ หวานกรอบร่อนอร่อยครับ
ก็คือสหกรณ์จังหวัดน่านเนี่ย พวกเราก็ขับเคลื่อนแล้วก็ส่งเสริมกันมาตลอดเลย
ใช่ครับ
คือด้วยพื้นที่อะท่านมากับท่านวันนี้เนี่ยสะอาดแล้วมันเหมาะกับการไม่ใช่แค่เป็นผลไม้ มันเหมาะกับการไปทำที่ท่องเที่ยวเลยนะ
ใช่ครับ ที่นี่เราส่งเสริมในเรื่องของเกษตรอัตลักษณ์ท้องถิ่น เราส่งเสริมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว
จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม ปีมาแล้ว
ใช่ครับ
ที่ท่านอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
ใช่ครับผม
โอ้โห อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ จากท่านสหกรณ์จังหวัดน่านครับท่านวีรพัฒน์เนียนศาสตร์ มาร่วมกันทำให้เมืองน่านเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนไปด้วยกันขอบคุณท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ยิน สวัสดีครับ